อ่าครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวตัวไขควง ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่นะตัวเล็ก ของ เนี่ยฮะ Vessel ครับ ชาร์จโดยใช้เป็นตัว หัวชาร์จโทรศัพท์ เนี่ยผมแกะออกมาแล้วในกล่องมันจะมี สายชาร์จให้ เอาไปเสียบกับของโทรศัพท์ได้ครับ แล้วก็ไขควงแล้วตัว ก้านมัน เดินหน้าถอยหลังได้ครับ มีหลอดไฟ ครับผม เวลาชาร์จมันก็จะมีตรงนี้ ชาร์จเต็มก็จะเป็นขึ้นเขียว ถ้าว่าใกล้หมดจะเป็นสีแดงครับ อันนี้ช่องเสียบชาร์จ ตัวนี้ผมจะมาใช้เป็นพวก ถอดแอร์ติดผนัง พวกโครงพลาสติก ที่ว่ามันเป็นพวกที่ น็อตที่มันไม่แน่นมาก ไปใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้าเป็นพวก ที่น็อตแน่นมากๆเป็นพวกโครงคอยร้อนที่เป็นเหล็กกับเหล็กอะไรเงี้ยผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ความแรงมันไม่เท่าพวกสว่านแบตเตอรี่ ที่ว่าใช้ใช้กันนะฮะ ถ้าต้องการความแรงต้องเป็นพวกสว่านแบตเตอรี่มากกว่า อันนี้จะใช้สำหรับงานเบาๆเล็กกระทัดรัด เหมือนไขควงตัวหนึ่ง ก็คือ ใช้งานที่สะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากกว่า คือเลือกให้ตรงกับงานละกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ บอบบางนิดนึงในเรื่องความคงทนเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ที่มันงานหนักมากๆหรือเอาไปงัดอะไรอย่างเงี้ยห้ามใช้เลยเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวคอมันจะร้าวได้เพราะมันเป็นพลาสติก แล้วก็ตัวก้านมันผมจะใช้เป็นตัว อันนี้เป็นเบอร์นี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นหัวมันจะใหญ่หน่อย เพราะที่แถมมาน่ะหัวมันเล็กไอ้นี่หัวใหญ่ไอ้นี่จะตรงเบอร์กับที่เราใช้กันประจำมากกว่า อันนี้ฮะเสียบก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ เน้นพกพาง่ายแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้งานไม่หนักมากก็ตัวนี้ก็ถือว่า ถอดได้ได้เร็วกว่าเอามือขันแล้วกันนะ เพราะผมก็ใช้อยู่ประจำก็จะเป็นตัวนี้ครับ เพราะบางบางเจอบางยี่ห้อน็อตมันเยอะมากครับประมาณสิบกว่าตัวยี่สิบตัวก็มี แอร์ตัวหนึ่ง ก็เอาตัวนี้เพื่อความรวดรวดเร็วว่องไวมากกว่า